รรมการสั่งปล่อยวัวครับกรรมการสั่งปล่อยวัว อ่างัวต่อหัวเขานะงัวต่อหัวเขาครับ ไอ้แดงแดงทิมไปแดงทิมไป ดำจีไปยอดมา
ไม่แม่นไม่แม่น
ฝ่ายแดงนะแดงหนึ่งสยามเพชรเมืองเหนือนะครับดูว่าแฮปปี้นะ เฮ้ย อะไรยืนแลกยอดกันเลยครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่โคโนดเพชรพยัคฆ์นะครับ ค่ายโคควันใจน้องประวานนะครับ แต่แฮปปี้นี่ค่ายโควัยรุ่นสร้างฝันนะครับ ชิงกันหนึ่งแสนนะ เอาเมื่อดำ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  ไอ้ดำดินไป ดำดิน ดำแกไป ดำนี่ดูหนาใหญ่กว่านะครับดูหนานะตัวดำนะ ตัวเท่านะตัวเท่านะ ดำจี้มา ดำจี้ไปยอดมา แดงจกแดงจกแดงจกแดงแดงท่อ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 ยังบ่พ้นนะยังบ่พ้นนะแทงมาไปดำดิ้นมา ดำดิ้นมา แดงจี้ไปแดงข้างแดงข้าง
อ่าดำเจ้าเสียทีได้แรงๆเนี่ย
เล็กกว่าเยอะนะครับตัวแดงนะ เล็กแต่เขาดีกว่านะครับเขาดีกว่า แต่ทีม ดำดิ้นไป กว้างยาวนะครับเขากว้างยาวนะตัวดำนะ แดงพาไปแดงพาไปแดงพาไป ดำพักไปดำพักไป
อย่านะ กี่แบงค์กี่แบงค์
เอาฟีดไว้ฟีดไว้ฟีดไว้ ฟีดไว้ก่อนฟีดไว้ก่อน
ไม่กินไม่กินต้องเก็บไว้ก่อน
เออฟีดไว้ก่อน มาเร่งรอบกันตอนเย็นนี่ หัวถือหัวเข่าอยู่นะครับถือหัวเข่ากันอยู่กลางสนามครับ ถูกข้างนี่หนาใหญ่นะครับตัวดำนะ ดำนี่แดงนี่มาแดงท่อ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  บ่พ้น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  เฮ้ยแดงนี่ไปดำนี่มา วันนี้นี่งัวแดงเจ้าชนใหญ่นะงัวแดงเจ้าชนใหญ่นะสมาชิกนะ พลิกกันหลายกูนะครับพลิกกันหลายกูนะ ตามนี่หอยข้างกันอยู่นะครับ ไอ้แดงจิ้มไป
โอ้ยใจใจ
แดงเกียร์ไปแดงจี้ไปยอดมาแดงจี้มา
我找门就，那叫非常贪，叫你就做个非常贪，我这边还
แดงจิ้มไป
啊，要嘛，那我
มาไปแดงท่อไอ้ดำท่อดำท่อ พอไปตั้งไว้ก่อนนะครับพอไปตั้งไว้ก่อนนะพัดกันคนละทีสองทีนะครับ พัดกันไอ้แดงดิ้นไป
พันสองห้าแสนนี่เนาะ
ไอ้ดำหัวข้างไอ้ดำข้างเอออย่าหัวเรือนะดำท่อดำท่อครับมาหัวตรงครับเทิดมาหัวตรง อย่าหัวเรือเรือนะ อย่าหัวเรือนะอย่าหัวเรือนะ มีเรียกร้องนะราคาบนรอบไปเรียกร้องนะครับมีเรียกร้องนะ
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร
แดงโคมมันเข้าด้วยดาวิดมา ดำดิม ดำเกียร์ไป แดงเกียร์ไป ดำบักไปดำบักไป ห้านาทีผ่านห้านาทีผ่าน ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำ ดำต่อค่อนข้างจะแพงนะครับดำต่อค่อนข้างจะแพงนะ ดำเล่นไป
สยามชายห้าลีเงินเดือนเจ
เฮ้ยแดงมากมา แดงกันมา แดงนี่ก็บอกกลัวนะ ดูก่อนดีๆนะสมาชิกนะ แดงเข้าไปแดงดำมิดมา ไอ้ดำดอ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 แดงไม่กลัวนะแดงไม่กลัวนะ
เขาไปไหนแล้ววะตอนเนี้ย ไล่บอกไอ้แดงคอนนาน
แดงนี่บอกกลัวนะครับตัวแดงนะ
อะไรครับ ว่าไงบ๊อบ ไปไหน เขาไปไหนอ่ะ
ดำนาใหญ่นะครับตัวดำนาใหญ่นะ แดงเข็นมาแดงเข็นมา
เขาจะไข่นั่งหรือ
ไอ้ดาวิดมา เจ็ดนาทีผ่านนะเจ็ดนาทีผ่านนะ แดงเข็นไปแดงเข็นไปแดงเข็นไป ตัวน้อยไรคมตัวใหญ่นะครับตัวน้อยไรคมตัวใหญ่นะแดงดูเล็กกว่านะแดงเรียมาแดงนอแดงนอ อย่างนะอย่างนะอย่างนะ แดงนี่บอกกลัวเลยนะครับบอกมีอาการเลยนะ แดงคมมา ดำเกณฑ์มาดำเกณฑ์มา
<coughs> เรามากูว่ากูเดินอยู่ไง
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเซียนสนาม วี สาม นะเซียนสนาม วี สาม ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ
然后要到底等这个比赛。
เวียนเวียนกันครับเวียนเวียนกันอยู่กลางสนามนะ คือเขาเวียนเวียนกันอยู่กลางสนามครับ
ไม่ยายบอกพูดเสียงดังอ่ะ พ่อเดี๋ยวดื้ออะไรพ่อมก่อนเลย
แดงคมไปแดงคมไป
เอาสักเอา
แดงเคลียร์ไปแดงเคลียร์ไป ดำเบียดมาดำอัดมา
ตัวตัวตัวเป้า
ไอ้แดงเทียมไป ดำกระเทียมส่วนมานะ แลกกันคนกำสองกำครับ แลกกันคนละทีสองที
เป้า เป้าเป้าเข้ามาข้างใน
ไอ้แดงเฮียไป ราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำ เฮ้ย ตัวในห้องตัวในห้องตัวในห้อง ดำเกียร์ไปเฮ้ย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 ไอ้แดงว่าไอ้แดงแดงมียุดนะโดนไปยอดแล้วมียุดนะครับตัวแดงนะ มียุดยุดนะมียุดนะ เฮ้ยเฮ้ยแดงหน่อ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 ยแดงอันมา แดงเลิกนะแดงเลิกนะแดงเลยว่ายอมนะแดงเลยว่ายอมนะเอ้าแดงวิ่ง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  ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว อ่าดำชนะเลยนะดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลยสิบสองนาทีนะครับสิบสองนาที โคโนดเพชรพยัคฆ์นะครับควรใจน้องปาวานเป็นไฟชนะนะครับพิชิตเงินพันหนึ่งแสนบาทนะครับ